สวัสดีค่ะ มาพบกับ Surada Channel แล้วนะคะ ง่ายๆแต่แซ่บแบบ Surada Easy Simple but yummy วันนี้นำเสนอเมนู ผัดกะเพราถาดพี่น้อง ผัดกะเพราถาดแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ healthy จักหน่อยมื้อนี้ ไข่ดาวสองหน่วยพี่น้องมา Surada Channel นี่ล่ะ แฟนเพจก็ได้ ไปทุกแพลตฟอร์มพี่น้องมา อ้ำ อ้ำ กินปุ๊บผมมาปั๊บ ผมมาหยัง ได้หยังกินจ้า มาเด้อ เขียวหวาน แซ่บ มื้อนี้ผัดพริกแห้ง ผู้นั่งถ่าเข้าคิวก็มีพี่น้อง <laughs> ผ้าขาวปีนเด้อ แซ่บ เปียกกระเทียม ยำ sweet eggplant and crunchy. Sweet and crunchy. ไข่ สุกโพด ไข่สุก วืบวืบวาบวาบมุมมืด เผ็ดกำลังดี ไข่เหลืองดีดี
ของอีหวดถืกเลขจักบาท เรื่อง ถือไทยมาขึ้นบ่
อัดคลิปอยู่ ไข่สุกเกินไป วือวือบาบาบ เดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวมืด บอกถึงกล้อง เสียงเวฟอันแนวกินตุบๆ อิ่มแล้วจ้า เกลี้ยงถาดเลย แซ่บๆ กับผัดกะเพราหมูไข่ดาว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามารับชม Surada Channel นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์นะพี่น้อง ใส่กดแชร์นะจ้า Thank you for watching. Have a nice day. See you next clip video. Thank you. Be take care.